ตั๊กแตนทอดยั่วๆ จ้า อันเพิ่นไปเก็บแถวบ้าน เพิ่นไปอันไต่มา เอาขี้มันออกนะคะทุกคน อร่อยมาก ตัวหน่อยแต่ว่ามันมาก อร่อย ชอบกินอะไรแบบนี้ รสด่วน ดักแด้ แมงดา อร่อยมาก มันมีไข่ของเลยเนี่ย เอาขี้มันออกก่อนนะคะ มากินกันบ่คะ อร่อย นัว ต้องเป็นตั๊กแตนปาตังก้าแล้วแบบตัวใหญ่ๆ อะนะ ตัวนี้มันมากเลย อร่อยมาก ทอดใส่รสดีแล้วก็ฉีดซอสแม็กกี้ เข้ากันมาก แพงได้นี่ ก็สิจับได้ อร่อยมาก